สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวเห็นป้าเอาโทรศัพท์มาขาย 60 บาทบอกจะเอาเงินกลับไปหาญาติสุดท้ายโป๊ะแตกนี่มันคนดังนี่หว่าเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทำเอาชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากหลังได้มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์เล่าเหตุการณ์หลังคุณป้ารายหนึ่งได้นำโทรศัพท์มาขายให้ขณะที่เจ้าของโพสต์กำลังนั่งทานข้าวกันอยู่ป้าบอกขายแค่60 บาทจะเอาเงินกลับไปหาญาติแต่งานนี้เจอถ่ายคลิปเก็บไว้ก็ว่าน่าคุ้นๆคนดังใน TikTok นี้เองก็ป้าแกเล่นขายให้ทุกคนใช้มุกนี้ตลอดคล้ายๆกับเด็กขายถั่วพอเจ้าของโพสต์จะถ่ายคลิปก็รีบเอามือมาปิดไว้ก่อนที่จะเริ่มเดินหนีออกไปโดยได้โพสต์ข้อความระบุว่าตกใจไม่คิดว่าจะเจอกับตัวตัวตึงใน TikTok และมีข้อความในภาพระบุว่าป้าขายโทรศัพท์มาขายตอนเรากินข้าวข้างทางที่เขตสายไหมซึ่งหลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกแพร่ออกไปทำให้มีชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากอาทิหนูเคยเจอเหมือนกันค่ะที่แจ้งวัฒนะป้าบอกขายโทรศัพท์60 บาทป้าจะไปหาญาติญาติอยู่บางนานี่ก็หลายปีแล้วยังไม่ถึงบางนาอีกหรอคะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าไปบางนาจ้าโทรศัพท์เครื่อง60เองช่วยป้าหน่อยวะสั้นคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเขาจำได้หมดแล้วคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเคยเจอมาขายที่เซเว่นเลยให้ไป100ไม่เอาโทรศัพท์คิดว่าเดือดร้อนจริงเลยช่วยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเคยเจอป้าคนนี้ขายหน้าเซเว่นลาดพร้าว60-70ก็เอาให้ไป100วันต่อมาก็ยังเจอคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าลองซื้อไว้ดูนะคะดูว่ารอบต่อไปจะมีมือถือมาขายอีกไหมคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าบอกป้าย้ายที่บ้างคนจำได้เยอะแล้วค่ะเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews ขอบคุณค่ะ